สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่เราได้รีวิวเจ้าตัว iPhone 16 Pro Max ไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เราได้ใช้งานต่อมีสักระยะหนึ่งนิดหน่อยนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดคำถามในใจขึ้นมาว่า เอ๊ะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ iPhone ตัวที่เป็นรุ่น Pro จริงๆหรอ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เอารุ่น Pro แล้วเราเอาเงินส่วนต่างจาก Pro กับตัวธรรมดาเนี่ยไปซื้อเนี่ยเราจะได้การอัปเกรดความจุมากแค่ไหน หรือว่าเราสามารถได้อะไรมากขึ้นจากการที่เราไม่ซื้อ Pro กันบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเหตุผลที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะเลิกซื้อตัว iPhone 16 Pro นะครับ แล้วก็ไปซื้อ iPhone 16 ธรรมดากันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ฟังนะครับว่า สิบหก ธรรมดากับ สิบหก Pro เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วคุณก็ไปคิดเอา โอเคไหมอ่ะอย่างแรกนะครับด้วยหน้าจอก่อนเลยนะครับ หน้าจอของตัวธรรมดากับของตัว Pro เนี่ยในรุ่นที่เป็นจอเล็กเทียบกับจอเล็กของ Pro รุ่นที่เป็นจอใหญ่ของธรรมดา เทียบกับตัวใหญ่ของ Pro เนี่ยมันจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นิ้ว ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องอาจจะต้องลองไปจับจับดูครับว่าเออเรารู้สึกว่ามันต่างกันไหม บางคนอาจจะมองว่า ศูนย์จุดสาม นิ้วที่ได้มาเนี่ยมันเพิ่ม real estate ของหน้าจออีกนิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนแต่ถามว่าส่วนตัวผมเท่าที่ผมได้ลองไปจับทั้ง สี่ ตัวก็คือ สิบหก สิบหก plus สิบหก Pro สิบหก Pro Max ทั้งหมดมาเนี่ยถามว่า significant กับ สาม นิ้วที่ ศูนย์จุดสาม นิ้วที่งอกขึ้นมาไหม รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจริงๆอ่ะคือ ศูนย์จุดสาม นิ้วที่ได้ครับเพิ่มมามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นส่วนที่เป็น deal breaker สำหรับคนหลายๆคนเลยนะครับ นั่นคือหน้าจอแบบ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าใครที่เคยได้ใช้หน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อน แล้วอยู่ดีๆต้องขยับลงมาใช้หน้าจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าทำไมหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันหน่วงจังเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณที่ไม่เคยใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อน แล้วคุณใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม คุณก็จะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบอยาก budget friendly ลงมาหน่อยอะไรเงี้ย การที่คุณไม่ไปลองใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับการใช้งานนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีทั้ง iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยมันเป็นหน้าจอแบบ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แล้วถามว่าผมลองขยับลงไปใช้ อย่างผมใช้ iPad mini ใช่ไหม iPad mini มันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ ผมรู้สึกถึงความแบบหน่วงจนน่ารำคาญขนาดนั้นหรือเปล่า คำตอบคือผมไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ก็แค่รู้สึกว่า เออ มันก็ process ปกติ ใช้งานได้ปกติอะไรเงี้ย คือผมไม่รู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องลองไปถามตัวเองดูนะครับว่าแบบเออ ถ้าสมมติเรามาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ขยับลงมา หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย เรารู้สึกยังไง ถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องของ always on display นะครับ ในตัว Pro เนี่ยจะมี always on display แต่ว่าตัวธรรมดา สิบหก ธรรมดากับ สิบหก plus เนี่ยจะไม่มี always on display นะครับ ถามว่าแล้ว always on display เนี่ยมัน สำคัญไหมคำตอบก็คือสำหรับผมนะสำหรับผมมองว่าผมเฉยๆ มาก ๆ คือมีก็ดีไม่มีก็ไม่ตายละกันเพื่อคำนี้ แล้วในหลายๆครั้งเนี่ยที่การที่มี always on display เนี่ยไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอยากใช้งานมันมากเท่าไหร่ เพราะบางครั้งเวลาเราสมมติผมต้องไปประชุมที่ข้างนอก หรือว่าไปในที่ที่แบบเราจะต้องนั่งลงระวางโทรศัพท์ทิ้งไว้เช่นแบบร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเออผมจะไม่ชอบเปิด always on display เพราะว่ามันมันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบไม่เป็นส่วนตัวในการใช้งานอุปกรณ์สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแบบปิด always on display เวลาที่แบบเราไปนั่งข้างนอกอะไรเงี้ยเออก็จะพยายามปิดตรงนั้นไปนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวแต่ว่าถ้าสมมติผมใช้ที่บ้าน หรือว่าผมใช้ในที่ที่แบบที่ทำงานต่างๆในที่แบบว่าเป็นสถานที่ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วครับเออผมก็จะโอเคกับการที่เราใช้ always on display เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวผมเองก็รู้สึกว่าการที่มี always on display ก็ก็ก็ดีไม่ใช้ก็แค่ปิดอะไรเงี้ยแต่ไม่มีก็ไม่ตายอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออก็อันนี้อยู่ที่ทุกคนชอบแล้วกันนะครับว่าเออบางทีแบบสมมุติว่าบางคนอ่ะเขาจะชอบเหมือนกับว่าประชุมใช่ป่ะแล้วคุณก็วางโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วพอ always on มันเปิดอยู่อ่ะแล้วแบบคุณสามารถเหลือบลงไปดูแบบว่าเอออมันมี noti หรือว่ามันมีแบบ เวลาเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองเนอะว่าเราชอบแบบไหนอาจจะต้องลองถามตัวเองดูนะครับว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนกันแน่ ถัดไปนะครับหน้าจอจบแล้วนะครับไปที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับตัวเครื่องของรุ่น Pro เนี่ยมันจะทำจากไทเทเนียม แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องของรุ่นธรรมดาก็คือ สิบหก และ สิบหก plus เนี่ยจะเป็นจากอลูมิเนียม ซึ่งแน่นอนครับว่าไทเทเนียมเนี่ยมันก็ให้น้ำหนักที่เบากว่าแน่นอน อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของแบบ เคมีอยู่แล้วถูกไหมครับ ซึ่งถามว่าในการใช้งานจริงเมื่อมัน translate เป็นการใช้งานจริง คุณรู้สึกอะไรระหว่างไทเทเนียมกับอลูมิเนียมไหมคำตอบก็คือไม่รู้สึกแน่นอนครับ เพราะสุดท้ายพวกมึงก็ใส่เคสกันอยู่ดีครับ <laughs> จริงไหมอ่ะถูกป่ะคุณก็ใส่เคสกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling ของไทเทเนียมต่างๆ feeling ของอลูมิเนียมต่างๆ ที่คุณจะสัมผัสได้ คุณจะรู้สึกแค่ก่อนที่คุณจะใส่เคสนั้นแหละ หรือ ใครบอกว่า อ๋อ ไม่ครับ ผมเนี่ยถอดเคสใช้เลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่แกละครับ เพราะว่าพูดตรงๆว่ามีเพื่อนผมอย่างเงี้ย ก็ใช้โทรศัพท์แบบไม่ใส่เคส ก็มีนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องลองไปดูนะครับว่าเรารู้สึกว่าการที่คุณได้ตัวเครื่องเป็นไทเทเนียม กับตัวเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย คุณรู้สึกอะไรกับมันไหม บางคนอาจจะมองว่ามันคือเรื่องของ sentimental อะไรอย่างเงี้ย คือแต่แบบส่วนตัวผมอะผมมองในเรื่องของ functional ซึ่ง functional มันไม่ได้มีความแตกต่าง เพราะสุดท้ายแกก็ใส่เคส แต่บางคนคือ sentimental อะมันก็ เฮ้ย ตัวเครื่องมันไทเทเนียม เออ อะไรอย่างเงี้ย มันจะบางคนมันจะมี feeling ตรงนี้เพราะเป็นมนุษย์ถูกไหมเออ บางทีเราก็ต้องแบบมองในในเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ โอเค ถัดจากตัวเครื่องนะครับ ทะลุเข้าไปในตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวชิปที่ใช้บนตัว iPhone 16 และ สิบหก Plus เนี่ยจะเป็นตัว เอ สิบแปด นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Pro ทั้งหลายเนี่ย ตัว Pro แล้วก็ตัว Pro Max เนี่ยจะใช้เป็น เอ สิบแปด Pro นะครับ ชิปทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยผลิตอยู่ใน ที เอส เอ็ม ซี ทรี nanometer second generation ทั้งคู่นะครับ ซึ่ง performance ระหว่างตัว Pro ตัวธรรมดาเนี่ย ส่วนตัวเท่าที่เราได้ลองใช้ทางสเต็ปการใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงทั้งในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ การเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่า Pro กับไม่ Pro เนี่ยมันต่างกันมากไหม ผมมองว่าในการใช้งานทั่วๆไป ใช้คำว่าทั่วๆไปก่อนนะ ถ่ายวิดีโอทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความแตกต่างกัน แต่มันจะเริ่มแตกต่างกันเมื่อเริ่มเมื่อคุณเริ่มแบบทำพวกไฟล์ภาพขนาดใหญ่บน iPhone ซึ่งเอาจริงๆป่ะ ผมทำแบบ photography อ่ะ ผมก็ไม่มานั่งแต่งรูปแบบจริง ๆ จัง ๆ แบบว่าใส่ masking ฉ่ำๆ มีการทำ selective นู่นนั่นนี่แบบฉ่ำๆบนโทรศัพท์แน่นอน เออ ขนาดผมยังใช้ไม่เต็มอ่ะ แล้วพูดตรงๆว่าชิปที่อยู่บน iPhone สิบสี่ Pro ของผมอ่ะ ผมยังใช้ได้ไม่เต็มที่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เออ โดยเคสของผมเองอย่างเงี้ยครับ ซี พี ยู ที่แตกต่างกันระหว่างตัว เอ สิบแปด กับ เอ สิบแปด Pro เนี่ย มันไม่ได้ translate ไปเป็นการใช้งานที่เร็วแรงมากขึ้นสำหรับผมเลย เออ อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูนะครับว่าการใช้งานของคุณคืออะไร เช่นถ้าสมมติว่าการใช้งานของคุณก็คือการไถเฟซ การเล่น Instagram การแต่งรูปลงโซเชียลเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ สิบแปด กับ เอ สิบแปด Pro เนี่ยจะไม่ได้สร้างอะไรให้คุณเพิ่มเลย นอกจากเงินที่คุณเสียเพิ่ม แล้วก็ปุ่มนะครับ เรื่องของปุ่มกันบ้าง ปุ่มตัว Camera Control กับตัวปุ่ม Action เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะปุ่ม Camera Control ที่รอบนี้เนี่ย Apple ยอมใส่เข้าไปในตัว iPhone 16 ธรรมดาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเนอะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Apple จะไม่ชอบใส่พวกของใหม่ๆอ่ะเข้าไปในตัวธรรมดา แต่ปีนี้ Apple ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เดาว่าน่าจะได้เรียนรู้จากตอนที่ทำไอตัว Dynamic Island นะครับว่าถ้ามันมีอุปกรณ์ที่รองรับ Dynamic Island อยู่แบบเพียงหยิบมือ Developer ที่ไหนอยากจะมาเขียนแอปเพื่อ support เว้นแต่ว่ามึงจะจ่ายเงินให้มันอะไรแบบนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ Apple เนี่ยใส่เจ้าตัว Camera Control มาให้ในรุ่นธรรมดาด้วยทำให้มันมีอุปกรณ์ที่รองรับเจ้าตัวปุ่มเนี้ยมากขึ้นมากกว่าแบบตัวตอนที่แบบ Dynamic Island ออกมาในช่วงแรกอะไรเงี้ยครับ เออ ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถามว่ามันเป็นมันเป็นปุ่มที่ทุกคนพูดกันเยอะมาก และผมพูดในทุกรีวิวของตัว iPhone 16 Pro Max เครื่องนี้เลยว่ามันใช้งานจริงไม่ได้ เพราะตำแหน่งของมันน่ะมันไม่ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกคัน อยากจะได้มันฉ่ำๆนะครับ คุณลองไปที่ช็อปก่อน แล้วคุณลองใช้มันดูก่อนนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับมัน คืออย่าซื้อแค่เพราะว่ามันใหม่ อย่าซื้อเพราะว่าคุณกำลังเห่อมันอะคืออยากจะให้คุณลองแบบถอดความเป็น human ออก แล้วคุณใส่ความเป็น logic เข้าไปมากขึ้นอะไรเงี้ย เออ มันน่าจะทำให้ความอยากของคุณเนี่ยมันน้อยลงได้นะครับ โดยเฉพาะกับอีปุ่ม Camera Control ที่ เอ้ย ผมว่าถ้าส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าคุณรอรุ่นหน้าดีกว่า เออ เพราะว่าผมว่ามันมันต้องมีการปรับปรับปรับแก้แน่นอน เพราะว่าจากรีวิวทั้งผมเองหรือว่าสำนักอื่นๆเองเนี่ย ทุกคนก็ลงความเห็นไปในเสียงเดียวกันว่ามันใช้งานได้ยากมาก และสำหรับส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่ามันใช้งานจริงไม่ได้เลย ทุกวันนี้ผมถ่ายรูป iPhone 16 Pro Max เครื่องนี้ ผมกดบนหน้าจอครับ ผมไม่ได้ใช้ไอ้ Camera Control เลยนะ คือเคยลองใช้แล้วตอนที่จะเขียนรีวิว ซึ่งพบว่ามัน it doesn't work at all เออ ก็เลยกลับไปใช้หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เป็นลองใช้ก่อนเนาะว่าเออคุณรู้สึกยังไงกับมันนะครับ ส่วนเจ้าตัวไอ้ปุ่ม action ตรงนี้นะครับที่ที่เราเคยแบบว่าที่มันเคยเป็น switch ใช่ไหมอันเนี้ยเปลี่ยนมาก็ตอนนี้เปลี่ยนมาก็คือ iPhone ทุกรุ่นที่เปิดขายตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบ action หมดแล้วเนาะคือ switch ได้ตายจากเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ใครชอบ switch ก็ทนต่อไปนะครับว่าคุณไม่มีสวิตช์แล้วนะครับ ถัดไปนะครับคือเรื่องของกล้องนะครับ ถ้าเป็นในตัว iphone 16 กับ สิบหก Plus เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแค่กล้อง Ultra Wide กับกล้องตัวกล้องหลักเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยคุณจะได้เป็นกล้อง Telephoto ห้า เอ็กซ์ เพิ่มขึ้นมาด้วย ทีนี้มันเลยต้องถามว่าความแตกต่างตรงนี้มันคือว่าคุณใช้ซูม ห้า เอ็กซ์ แบบ Optical เนี่ยคุณใช้บ่อยขนาดไหน คือถามว่า iPhone 16 และ สิบหก Plus สามารถซูม ห้า เท่าได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แค่ว่ามันเป็นการซูมแบบซอฟต์แวร์ ซึ่ง Quality ของมันเนี่ยอาจจะแย่กว่าการซูมแบบ Optical แน่นอน ถูกไหม แต่ว่าถ้าสมมติคุณไม่ได้ใช้งานมันบ่อยขนาดนั้นนะครับ การที่โอเคคุณไม่ต้องมีไอตัว Telephoto แล้วคุณเงินคุณใช้ในการซื้อเนี่ยน้อยลงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะตอบโจทย์ อันนี้อาจจะต้องลองถามตัวเองนะครับว่าคุณใช้ Telephoto ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเยอะน้อยขนาดไหน ถ้าคุณใช้เยอะจริงๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยคุณเด้งไปตัว Pro เลยเนี่ยอาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าไม่เนี่ยอาจจะต้องแบบไปลองพิจารณาตัวธรรมดาไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้อาจจะต้องลองพิจารณาดู กับอีกอันนึงนะครับก็คือตัว Pro เนี่ยมันสามารถถ่าย โฟร์ เค Dolby Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ ถ่าย Apple Log ได้ ถ่าย Apple Pro RAW ได้ ซึ่งทั้งหมดที่เราว่ามาเนี้ยมันจะไม่ใช่แอปพลิเคชันที่คนทั่วๆไปใช้เลย ไอ้พวกเนี้ยสามอย่างเนี้ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่เรามองว่าพวกกลุ่มแบบพวก Semi Pro หรือว่า Prosumer หรือว่าพวก Professional เนี่ยมักจะใช้กัน Professional ก็ไม่น่าใช้ iPhone ถ่ายหรอกเออแต่ว่านั่นแหละก็มาทำให้งานแบบมัน flexible มากขึ้น คือไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายได้จากตัว iPhone ตัวที่เป็น Pro ที่มันรองรับฟีเจอร์พวกนี้มันสามารถเอาไปปรับแก้ได้ยืดหยุ่นมากกว่าเดิมแล้วกัน ซึ่งถามว่าคนทั่วๆไปแบบปุถุชนคนทั่วๆไปที่ไม่ได้แบบเปิด Final Cut ไม่ได้แบบใช้ Premiere Color Grading ช่ำๆหรือว่าไม่ได้แบบโอ้โหเข้า Lightroom แบบโอ้โหแก้โอ้โหเละเทะขนาดนั้นเนี่ย การที่คุณไม่มีแบบอ่ะ Apple Log ProRes RAW หรือว่าเนี่ยถ่าย Dolby Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ย มันตายไหมคำตอบคือไม่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่ได้ใช้มัน เพราะว่าถ้าคุณใช้มันเนี่ย สิ่งที่มันตามมาอย่างที่สองเนี่ย มันคือเรื่องของ storage ครับ เพราะว่าไฟล์พวกนี้มันเป็น raw ไฟล์ ซึ่งมันกินพื้นที่ต่อไฟล์เนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะใช้ไฟล์พวกนี้ format พวกนี้นะครับ แนะนำว่าให้คุณไปซื้อ Pro ตัวหนึ่งเทราไบต์เลยจะดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณถ่ายมันเยอะจริงๆ เพราะว่าคุณจะสามารถถ่ายมันได้แบบสบายๆ ยาวๆโดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ถัดไปนะครับก็คือเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนที่อยู่บนตัว Pro เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็น Studio Like Quality Microphone หรือก็ต้องอ่านเลย <laughs> จำนวน สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ถามว่า สี่ ตัวอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือหัว นี้ท้ายนะครับ แล้วก็มีข้างหลัง แล้วก็มีจุดหนึ่งจำไม่ได้แล้ว เออ มันจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ทำให้มันสามารถจะรับเสียงได้ทั้งแบบ สี่ ด้านเลยอะ่ะ ซึ่งมันจะมีผลต่อการที่คุณเอาไปทำตัว audio mix นะครับ ว่าทำให้เราสามารถแบบ mix เสียงได้สนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่า คนทั่วไป ใช้งานไหมคำตอบก็คือผมมองว่าก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวไมโครโฟนที่อยู่ในตัวธรรมดาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นแค่สเตอริโอสองข้าง เฉยๆ เออ ซึ่งมันก็เพียงพอการใช้งานในการถ่ายวิดีโอแบบทั่วๆไป หรือว่าอัดเสียงทั่วๆไปสมมติว่าคุณไปเลคเชอร์แล้วคุณก็อัดเสียงทิ้งไว้เนี่ย ตัวไมโครโฟนธรรมดา ก็สามารถอัดเสียงได้ในคุณภาพที่เรารู้สึกว่ามันฟังได้มันโอเค แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วอะถ้าสมมติว่าคุณเอาไปถ่ายวิดีโออะไม่ว่ายังไงไม่ว่าคุณจะมีแบบ Studio Like Quality Microphone หรือคุณจะใช้ไมโครโฟนธรรมดา ผมยังแนะนำให้ทุกคนเนี่ยต่อไมโครโฟนแยกแบบนี้ อยู่นะครับ ผมยังไม่แนะนำให้แบบคุณใช้แบบ ไมโครโฟนบน iPhone ในการแบบถ่ายแบบเดี่ยวๆ เหมือนกับคุณมีกล้องใหญ่อะแล้วคุณกล้าใช้ไมค์หัวกล้องปะล่ะ เออ ผมว่ามันมันก็เหมือนกันอะเออ ก็เลยคิดว่า ไม่ มันไม่ได้ significant ขนาดนั้นอะใช่สำหรับเรื่องไมโครโฟนนะครับ เพราะสุดท้ายคือแกก็ต่อไมโครโฟนแยกอยู่ดี เหมือนคุณใส่เคสอะไทเทเนียมกับอลูมิเนียมอะสุดท้ายมันก็ใส่เคสอยู่ดีไม่เห็นอยู่ดี ความแตกต่างต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็น ยู เอส บี เหมือนกันใช่ปะแต่ความเป็นจริงแล้ว ยู เอส บี เนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับ มันมีหลายมาตรฐานนะครับ ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่ความเร็ว สิบ Gigabit per second นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเดาว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ Megabit per second ก็คือเท่ากับตอนที่คุณใช้ Lightning เลย คำถามว่าแล้วการที่คุณได้ ยู เอส บี ที่เร็วมากขึ้นเนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะครับสำหรับ Professional ที่คุณถ่ายวิดีโออย่างที่บอกว่า ProRes RAW นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ ไฟล์ที่คุณถ่ายอ่ะมันจะใหญ่มาก การที่คุณจะส่งไฟล์ผ่าน AirDrop เนี่ยมันใช้เวลานานมาก และเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ถ้าคุณมี ยู เอส บี ที่มันเร็วครับ คุณสามารถเสียบสายเข้าไป แล้วคุณก็ transfer พวกวิดีโอไฟล์พวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถามว่าคนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพวกเรากันเองอ่ะแกเสียบสายเพื่อจะ transfer ข้อมูลจาก iPhone อ่ะบ่อยขนาดไหนหรอ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณก็ transfer จาก AirDrop บ้างอะไรบ้างถูกไหมซึ่งคุณก็ไม่ได้เสียบสายอยู่ดี และไฟล์ที่คุณทำออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ว่ามันส่งผ่าน AirDrop แล้วมันต้องใช้เวลาขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งว่าเวลาในการส่งมันอาจจะไม่ significant ขนาดนั้นเลย ระหว่าง สอง นาทีกับ สาม นาที บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ significant ไง แต่สำหรับ professional อ่ะ every second is matters ใช่ไหมมันแตกต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองนะครับว่าคุณใช้ ยู เอส บี ในการ transfer เนี่ยบ่อยขนาดไหน บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็มันไม่เกี่ยวกับการที่คุณชาร์จเร็วหรือชาร์จช้านะครับ เพราะว่ามันชาร์จเร็วพอๆกัน ซึ่งมันนำมาสู่ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย Apple เคลมว่าตัวธรรมดากับตัว Pro เนี่ย ตัว Pro จะสามารถเล่นวิดีโอตาม benchmark ของ Apple เนี่ยได้นานกว่าตัวธรรมดาถึง ห้า ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเมื่อมัน translate ไปเป็นการใช้งานจริงเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถใช้งานจริงได้เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจเลย เพราะว่าผมไม่มีโอกาสได้ใช้ตัว สิบหก ธรรมดาแบบแบบนานๆหลายๆวันอะไรเงี้ย เออ ไม่เคยได้ลองเปรียบเทียบกัน แต่ถามว่าเท่าที่ได้ลองจับๆมาดูเนี่ย จากการลดลงของแบตเตอรี่อะไรแบบนี้ครับ ของเจ้าตัว สิบหก ธรรมดานะ ก็รู้สึกว่าอยู่ในระดับที่รับได้ แล้วผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันจะสามารถทำงานได้แบบ หนึ่ง วันอะทำงานได้ทุกเครื่องทำงานได้หมดเลยใน หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะสามารถมีโทรศัพท์ที่ทำงานได้ สอง วัน สาม วันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าไม่ได้ผมเฉยๆอะเออ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เรามี smartphone ที่แบบมึงต้องชาร์จทุกวันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อการที่โทรศัพท์มันจะทำงานได้นานกว่านั้น ผมก็รู้สึกว่าโอเค it's a bonus อะ เออมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับ อันเนี้ยทั้งหมดก็คือความต่างของเจ้าตัวธรรมดากับตัว Pro ทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับ ราคาเนี่ยถ้าเราเทียบตัว Pro กับตัวธรรมดาในรุ่นที่เป็นขนาดเล็กกับขนาดเล็ก แล้วก็ในความจุพอๆกันเนี่ย มันจะต่างอยู่ที่ประมาณ หมื่น บาทในราคาเต็มนะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอาเงิน หมื่น บาทตรงนี้ไปอัปเกรดความจุของเครื่องนะครับ สมมุติว่าคุณไม่ซื้อ สิบหก Pro สองห้าหก คุณสามารถเอาเงินส่วนต่างตรงนี้ไปจ่ายเป็น สิบหก ธรรมดา ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณได้ความจุเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบเก็บไฟล์ภาพบนคลาวด์แต่ชอบเก็บไฟล์ภาพบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีพื้นที่ในการที่จะเก็บข้อมูลได้มากขึ้น หรือสมมุติว่าถ้าคุณต้องการแบบจอใหญ่อย่างเงี้ย สมมุติว่าเฮ้ยคุณมีงบแค่ประมาณ สิบหก Pro แต่คุณต้องการจอใหญ่อ่ะ คุณสามารถกระโดดลงมาเป็น สิบหก plus ได้นะครับ ในความจุที่เท่ากัน หรือถ้าสมมติว่าคุณต้องการทั้งความจุใหญ่ไอ้ความหน้าจอใหญ่ แล้วความจุเยอะนะครับ คุณก็สามารถเพิ่มกันอีกนิดนึง เพื่อที่จะแบบไปถึงจุดนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ขึ้นกับการใช้งานนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าคุณเอาส่วนต่างตรงนี้เนี่ยตัดออกมาสักประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มาเป็นค่า Apple Care นะครับ ที่ทำให้สามารถเคลมเรื่องของอุบัติเหตุได้ แล้วก็ประกันเนี่ยมันจะเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สาม ปีนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะ แล้วก็ส่วนต่างสัก ห้าพัน บาทเนี่ย คุณก็เอาไปซื้อพวก equipment เสริมในการใช้งานต่างๆ เพื่อมัน match กับการใช้งานคุณเองอย่างเงี้ย มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยจะบอกว่ามันขึ้นกับการใช้งานของเรานะครับ ว่าเรา prioritize หรือว่าเราให้ความสำคัญกับ factor ไหนของโทรศัพท์มากกว่ากัน บางคนอาจจะมองว่า ซี พี ยู performance สำคัญ บางคนอาจจะมองว่าความจุเป็นเรื่องสำคัญ บางคนอาจจะมองว่าหน้าจอเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ย main idea ของวิดีโอนี้ที่เราต้องการจะสื่อจริงๆเนี่ยคือเราไม่อยากให้ทุกคนนะครับต้องจ่ายเงินเยอะๆไปซื้อตัว Pro เพราะคิดว่าของแพงเนี่ยมักจะดีกว่าเสมอ คือต้องยอมรับเลยว่าถ้าคุณไม่ใช้ฟีเจอร์ของตัว Pro อ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปกดตัว Pro ก็ได้อ่ะ การที่คุณไปใช้ตัว iPhone 16 หรือ iPhone 16 Plus เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่แบบเรารู้สึกว่ามันอาจจะดีกว่าก็ได้ แล้วเราเอาเงินส่วนต่างตรงเนี้ยไปใช้ทำอย่างอื่นก็อาจจะดีกว่า เพราะเราต้องบอกเลยว่า iPhone 16 ปีนี้ครับแอบน่าเล่นมากกว่า iPhone 16 Pro ซะอีก เพราะว่า หนึ่ง คือชิปที่ได้เนี่ยมันคือชิปที่อยู่ใน generation เดียวกัน ซึ่งมันแตกต่างจากปีก่อนๆที่ส่วนใหญ่แล้ว iPhone ตัวธรรมดามันจะถอยไปหนึ่ง generation แล้วตัว iPhone 16 เนี่ย iPhone ตัว Pro เนี่ยมันจะเป็น generation ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีนี้มันเป็น generation เดียวกันแล้ว ซึ่ง performance ที่ได้เนี่ยถามว่ามันแตกต่างกันแบบ significant ไหมในการใช้งานจริงก็คืออย่างที่บอกก็คือไม่ ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานมันหนักๆนะครับ แล้วก็กล้องที่หายไปคือกล้อง telephoto ซึ่งมันเป็นกล้องที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ แถมไอ้เจ้าปุ่ม Camera Control ที่ทุกคนแบบเซียนกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะได้เนี่ย มันก็อยู่ในตัวธรรมดาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วทำไม iPhone 16 ที่ได้ของเล่นเกือบเท่า iPhone 16 Pro ปีนี้มาถึงจะไม่น่าเล่นนะครับ ใช่ไหมเออมันเลยทำนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรารู้สึกว่า iPhone 16 ปีนี้ค่อนข้างแบบ เออ น่าสนใจมาก เป็นแบบ เป็นปีแรกๆที่ถ้าสมมุติว่าเวลาคนมาถามอะไรเงี้ย เราก็จะแบบ เฮ้ย ลองไปดูตัวธรรมดาไหม ลองไปดูตัว plus ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบครั้งแรกที่เราพูดแบบนี้ออกมาเลยนะ มันเนี่ย มันน่าเล่นมากจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าใครบอกว่า อ๋อ โอเคค่ะ I have unlimited budget นะคะ แบบ I'm rich you know I'm rich I'm a Batman I'm rich อย่างเงี้ย ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็กดตัว Pro ไปเลยก็ได้ครับ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคันมากๆนะครับ คุณใช้แบบเอ่อ emotion ในการตัดสินใจซื้อของอยู่แล้วนะครับ คุณก็ไม่ทางการตลาดมันได้ง่ายได้นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อตัว Pro ไปเลยครับ ถ้าคุณอยากได้ผมไม่ห้ามครับ เออ คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคันอ่ะ คุณอยากได้อ่ะ ผมมองว่า แล้วถ้าเงินคุณถึงอ่ะ ซื้อไปเลยครับ มันจะไม่คาใจ แต่ถ้าคุณแบบ rational กับมันหน่อยอ่ะ อาจจะต้องลองมากลับมาคิดดูนะครับว่า it is important แบบมันสำคัญจริง ๆ หรือเปล่ากับแบบการใช้ชีวิตของคุณอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูครับ มันมันมีเหตุผลแต่ละคนมันมีการใช้โทรศัพท์ที่แตกต่างกัน ผมคงไม่มาพูดว่า เฮ้ย you need to buy iPhone sixteen instead of iPhone sixteen Pro อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทุกคนมีลักษณะการใช้โทรศัพท์ที่แตกต่างกัน มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ย อยู่ที่การใช้งานของคุณ วิดีโอวันนี้เพียงแค่ raise point ประเด็นที่ว่าเอ่อคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อ Pro ก็ได้ เพราะถ้าคุณไม่ได้ใช้ฟีเจอร์เหล่านั้นจริง ๆ เออ แค่นั้นเลยนะครับ และทุกคนล่ะครับ ใช้ Pro หรือใช้ตัวไม่ Pro ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย